สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราไม่มีเกม Minecraft เอาชีวิตรอด 1.18 ในตอนที่ 2 กันต่อเนาะ โอเค ถ้าอย่างนี้เราไปสำรวจกันต่อเลยจ้า และแล้ววันนี้นะเราก็ยังเป็นมนุษย์ถ้ำอยู่นะคะ <laughs> ยังไม่ได้ไปไหนไกลเลยเนาะ เพราะว่าเรายังสำรวจไม่หมดเลยนะ
เพราะวันนี้เราจะหาของกันด้วย
วันนี้เราต้องการหาแร่เพิ่มค่ะ เราเตรียมของไว้ในกล่องบางอย่างอะเนาะ เดี๋ยวเราจะเก็บของไว้แถวๆนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาอีกรอบเนาะ เราจะเอาไปสำรวจที่อื่นกันต่อนะคะ วันนี้กะว่าจะคว้าเพชรมาได้หลายๆเม็ดเลยเนาะ แล้วก็กะว่าจะไปหาถ้ำ amethyst นะคะ คริสตัลสีม่วงกันด้วยนะเอาละ
ลองดูดิวันนี้จะโชคดีแบบเขาที่แล้วป่ะนะ
เราจะลงไปข้างล่างกันแล้ว
เฮ้ยเขาบอกนะถ้าพี่เคนมาคนเดียวได้เยอะเลยนะ
เอามาคนเดียวก็ไม่รอดอะ เพราะว่าขอบอกเลยนะว่าถ้ำ
<laughs>
deep ลึกแบบเนี้ยมันมีพวก monster อย่างแบบว่าอย่างเยอะอะโหดี นี่ยังไม่ทันได้เข้าเหมืองร้างเลยนะ monster อยู่ดีก็ร่วงลงมาเลยอะ
อุ้ย แย่แล้วอ้อมมาแล้ว
ไงพูดถึงมันก็มาแล้ว
อ้าโอ้ยเด็กมาโอ้ยซอมบี้เด็กมามาจากไหนเนี่ย
โอ้ยระวังระวังพี่เคนโอ้ยตรงนี้ตีแรงนะระวังนะ
ข้างบนก็มาอ้อม
อ๋อข้างบนก็เพียบเลยอะ
โอ้โหเสียวแวบเลย
แบบว่าอยู่ดีๆ monster มันก็ร่วงลงมาหาเราเฉยเลยอะเฮ้ยดูดิ creeper มาอีกแล้วอะ creeper อย่างเยอะเลยอะ
เอาแบบ diamond ร่วงมาแทนไม่ได้เหรอ
โอ้นั่นอาจจะเป็นไปไม่ได้พี่เคนความฝันนะ
<laughs>
<laughs> ฝันแล้วลมแรงๆอะเนี่ย เอาละเราไปที่อื่นกันต่อดีกว่าเนาะ วันนี้นะคะ เราไปหาพวก coal กับ torch มันได้เยอะแล้วล่ะ เราพร้อมจะตะลุย dungeon กันแล้ว
อุ้ยแต่อย่างอื่นก็มีเยอะเนี่ยดูดิตรงนี้มีทั้งเหล็กมีทั้งทองเต็มเลย
เราขอเก็บทองเยอะๆนะ
redstone ก็เยอะนะ
วันนี้กะว่าจะสะสมพวก redstone กับบล็อกทองเยอะๆนะคะ แล้วก็เหล็กด้วยเนาะ แต่ว่าที่สำคัญค่ะ เราต้องการเพชรค่ะ อยากได้ชุดเกราะเพชรแล้วก็ดาบเพชรนะคะ จะได้ขึ้นข้างบนสักทีเนาะ โอ้ย skeleton อีกแล้วอ่ะ
อุ้ยระวังอ้อมระวังโอ้โหอ้อมเต็มเลย
โอ้ แถวนี้มันเยอะมากเลย <laughs> เอาไงอะตั้งหลักก่อนดี
ว้าเดี๋ยวทำไงอ่ะ เฮ้ยต้องไปทางนี้จริงๆเหรอ
มันต้องไปทางนี้นี่แหละ
โอ้แย่แล้ว
ก็ทางนู้นเราไปแล้วอ่ะ เราก็ต้องมาทางนี้ดิโห monster เพียบเลยอ่ะ เขาบอกแล้วว่าในถ้ำแบบเนี้ย monster มันจะเยอะ
พี่เคนมีอีกทาง
ทางไหนอ่ะ
กด EXC แล้วออกเกมเลย
โอ้ยไม่เอาไม่เอา <laughs> อย่าเพิ่งรีบไป เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เลือดจะหมดเลือดจะหมดอุ้ยอันตรายมากๆเลยอ่ะ
พี่เคนมาช่วยแล้วโอ้โหเยอะเยอะเยอะโอ้ช่วยพี่เคนด้วย
โอ้ อยู่ในถ้ำแบบนี้นี่แบบว่าอันตรายมากเลยอ่ะดูดิโหอีกตัวเนี่ยมันลุมเรา
นี่นะ นี่นะตายเป็นตายตายเป็นตายอุ้ย
อ๋อพี่เคนดันไว้ก่อนดันไว้ก่อน
มาแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วอ้อมพี่เคนจะตายไม่ใช่มันจะตาย
เดี๋ยวเขาส่งต่อเองอะไรพี่เคนหลบไปก่อนเลยอุ้ยแล้วกินโกเบอรี่เลือดไม่ค่อยจะขึ้นเลยอ่ะดูดิขึ้นช้ามากๆเลยอ่ะ
ใหญ่ เรียบร้อย
ได้เวลาแล้วที่พวก monster มันจะเอาคืนแล้วนะ
เป็นไงล่ะเจอลูกหลอกพุกกันเข้าไป
เฮ้ยมันจะมาเอาคืนเราเห็นปะเนี่ยโอ้ย มันมากันอย่างเยอะยกพวกตีกันเลยอ่ะโอ้พี่เคนเราไม่น่ารอดแต่เนี่ยดูดิ
น่าดิอุ้ยทำไมมันเยอะเงี้ย
โอ้ย เฮ้ยใครยังชั่วหน่อยเลือดเพิ่งเหลือแค่หนึ่งดวงเองอ่ะ
เป็นเพราะมันโพรงใหญ่ป่ะพอเป็นพื้นที่ใหญ่มันเลยเยอะเหรอจริงนี่ไหนไหน
เฮ้ยเจอเพชร ใช่ตรงนี้ตรงลาวาพอดีเลยอ่ะ
โอ้ว้าวสุดยอด
ปักทอสก่อนอุ้ยไม่ค่อยอยากจะสว่างสักเท่าไหร่เลยอ่ะเอ้ยได้เพชรตั้ง1 เม็ดก็ยังดีนะแต่วันนี้
ใจ
เราไม่ได้ต้องการแค่1 เม็ดเราต้องการหลายๆเม็ดจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามี Enchant Fortune ก็จะดีมากๆเลยนะแต่ว่าเรายังไม่มี Fortune นะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ตอกแบบนี้ไปก่อนเนาะตอกแบบแมนนวลไปก่อนนะ
อย่างนี้ต้องไปบุกหมู่บ้านนะ
เอ้ยเจออีกแล้วเจออีกแล้ว <laughs> ไอพี่เคนแถวนี้ไม่ปลอดภัยเลยอ่ะ
อ๋อหอเอาดูฝั่งนู้นดิเป็นโถงกว้างนะแต่ว่า
เฮ้ยเจอลาพีชด้วย
เยอะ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 ไปไหนเนี่ย
พี่เคนมาขุดลาพีชให้เขาก่อน
โอเคโอเคอยู่ข้างหลังเหรอ
ใช่อยู่ข้างหลังเนี่ยแหละลาพีชอย่างเยอะเลยอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาข้างหน้าด้วยนะโอ้โหเยอะ
โอ้โห ข้างหลังทำไมมันถึงได้ยัวเยี้ยขนาดนี้
โอ้ก็ดูห้องมันดิห้องมันกว้างขนาดนี้มอนมันก็เลยเยอะดิ
มันมาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ยมันไปลากใครมาเนี่ย
โอ้ย แถวนี้มีของลดราคาเหรอ
มันไปลากกันมาเนี่ยดูดิหูยมันเยอะเกินโอ้ไม่ไหวจะเคลียร์เลยอ่ะมันเยอะเกินไปนะเนี่ยปกติเราแบบไม่เจอเยอะขนาดเนี้ย
เดี๋ยวไอ้ที่อันตรายอ่ะมันไม่ใช่ตรงนี้นะอ้อมดูฝั่งนู้นนี่
ขอบอกว่ามันโหดขึ้นนะ
creeper เป็นกองเลย
เพราะว่าถ้ามันใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นใช่ไหมอาณาเขตมันก็กว้างขวางขึ้นอ่ะ monster ก็เกิดได้เยอะขึ้นเพราะว่าที่มืดมันเยอะมากๆเลยอ่ะดูดิ
โอ้ยอย่างนี้ก็แปลว่าโพรงใหญ่ก็ไม่ดีอะดิ
เฮ้ยเจอเพชรอีกแล้ว <laughs> พี่เคนระวังตัวเลยนะเฮ้ย creeper จงระเบิดไป
มากันใหญ่ละอ้อมโอ้ลูกธนูบินว่อนเลยอ่ะ
ไม่ทันแล้วเฮ้ยระเบิด <laughs> ไอพี่เคนเขาเจอเพชรแล้วมาทางนี้แล้วทางนี้แล้วเฮ้ยเจอปลาหมึกเรืองแสงเนี่ยเมื่อกี้
ไม่ใช่เวลามาสนเพชรละอ้อมเยอะเยอะ
โอ้ยหนีก่อนหนีก่อน
โอ้ยละจ้าไปแล้ว
ไม่ไหวแล้วกับ creeper เนี่ย
อุ้ยปลาหมึกเรืองแสงอ้อมดูข้างหน้าดิ
เฮ้ยน้องปลาหมึกเรืองแสง <laughs> อุ้ยพี่เคนแล้วเข้ากำจัด
โอ้สีสวยจุง
creeper กันแล้วอุ้ยระเบิดแล้วอุ้ยเกือบไปเนี่ยดีนะว่ามีชุดเกราะแล้วอะถ้ายังไม่มีชุดเกราะป่านนี้คงตายไปแล้วแหละ
โอ้โหนี่ไม่ต้องเล่นแล้วนะ
ระเบิดกันเองเฉย
นี่แน่นี่แน
แถวนี้ก็เยอะ
่
ไม่เป็นอันทำอะไรเลยอะแค่สู้กับ monster ก็หมดเวลาแล้วอะ
ไอ้นี่เลยเวลาแก้แค้น
มันจะแก้แค้นเราอะดิ <laughs> โอ้มันยกพวกมาตีเรากันเพียบเลยอะโอ้ยจะได้ทำอะไรไหมเนี่ยวันนี้นอกจากสู้กับ monster เนี่ย monster แบบเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาอีกแล้วอ่ะ
แล้วไม่ใช่เดี๋ยวก็มาธรรมดานะอ้าวหมาเป็นตระกูลเลยเออระวังระวัง
บางทีอยู่ดีมันก็หล่นลงมาเฉย
อุ้ยมาอีกตัวแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ไหวแล้วเมื่อยเมื่อยมากเลย <laughs> อยากได้เพชรแล้วได้มา5 เม็ดแล้วนะโอเคอย่างน้อยก็ยังได้5 เม็ดมาเนาะชื่นใจหน่อยนะ
เย้สุดยอด
โล่งอกไปทีนึกว่าจะไม่เจอสักเม็ดเลยอ่ะ
โอ้เหมือนมันได้ง่ายเหมือนกันเนี่ยไม่เหมือนเวอร์ชันที่แล้วเลยอ่ะ
เอาก็ถ้ามันกว้างขึ้นไงเอาไปเลยดาบเพชร <laughs> โอเคตอนนี้เรามีดาบเพชรแล้วแหละจะได้ตีแรงขึ้นฟันแรงขึ้นเนาะเฮ้ยเขาบอกว่าเมื่อยนิ้วมากๆเลยอ่ะ
แต่โถงห้องนี้เจ๋งจังเลยนะดูดิมันกว้างใหญ่ไพศาลเลยอ่ะ
มันใหญ่เป็นถ้ำห้องโถงเลยอ่ะดูดิ อุ้ยเหล็กเพียบเลยอ่ะอุ้ยอันนี้คือแร่เหล็กใช่เปล่าอ่ะโอ้
ไม่รู้เหมือนกันนั่นคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเป็นแร่เหล็กอ่ะอ๋อมันเป็นแร่เหล็กที่ต้องเอาไปเผา
อ๋อเจ๋งจุง
อ๋อฮะดูดิมาเป็นดิบๆเลยอ่ะ <laughs> เก็บไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเครื่องมือเครื่องไม้ของเราเนี่ยคงจะต้องพังอะแหละเพราะเราขุดเยอะ
เยอะเกิน โอ้เราไม่น่าไปนั่งหาข้างบนเลยนะดูดิอย่างเยอะเลยอะเหล็กอะ
ใช่แต่ว่า pickaxe เขาจะพังแล้วแหละเดี๋ยวเขาคงต้องเปลี่ยนใหม่อ่ะโอ้แถวนี้มี redstone ด้วยพี่เคมาเก็บเร็วอุ้ยเยอะแยะเลยอ่ะโอ้ขอขุดต่อยนะโอ้ยเห็นเหล็กแล้วแบบว่าโอ้โหตื่นเต้นอ่ะมันเยอะมันเยอะเยอะมากจริงๆอ่ะแต่ยังไม่ค่อยเจอเพชรเพิ่มสักเท่าไหร่นะเราต้องการเพชรเยอะกว่านี้เราก็ต้องการ redstone เยอะกว่านี้ระวังข้างหลังระวังข้างหลัง
ไหนไหนไหน
creeper creeper
โอ้ยอยู่ไม่เป็นสุขเลยโอ้ยทางนี้ก็มา
อยู่ไม่เป็นสุขกันแหละ <laughs> ระวังนะพี่เคนแถวนี้มันเยอะมาอีกแล้ว creeper โอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
โอ้ยจะระวังไงอ้อมดูดิแค่ก้มหน้าขุด redstone แป๊บเดียวมากันใหญ่เลย
ต้องช่วยกันระวังข้างหลังอ่ะแล้วก็รอบๆข้าง
พี่เคนว่านะ เราต้องปักทอให้เยอะๆมันจะได้ไม่เกิดอ่ะ
ไม่ต้องทำมาหากินแล้วแหละ <laughs> อันนี้เพชรเนี่ยเฮ้ยเพชรจริงๆอู้โชคดีอ่ะเจออีกหนึ่งเม็ดแล้วอ่ะ
โอ้โชคดีจุง
เฮ้ยใครยังชั่วหน่อยอุ้ยข้างในมีอีกก่อนเนี่ยอุ้ยขุดต่ออุ้ยข้างบนก็ยังมีอีกโหข้างในมีซ่อนอยู่อู้มันอยู่ติดกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้ยเสียดายเราไม่มี fortune น่ะไม่งั้นก็คงจะได้เยอะกว่านี้เยอะ
ไม่เป็นไรเฮ้ยขนาดวันนี้ยังเจอเยอะขนาดนี้วันหลังไม่มีแน่
วันหลังค่อยมาฟาร์มนอกรอบนะคะสำหรับเพชรของเราเนาะโอ้ยแต่ว่าวันนี้ต้องขอเก็บไปก่อนแล้วแหละเพราะว่าขี้เกียจกลับมาอีกรอบนะคะไปแล้วพี่เคนค้างคาวอย่างเยอะเลยอะไปทางนู้นดีกว่า โอ้โหมืดตื้อเลยอะปักท้อตรงนี้เปล่า
โอเคโอเคไปเร็วดูดิปักไงก็ไม่มีวันหมดเลยอ่ะเยอะเกิน
โอ้ย creeper มาอีกแล้วจะได้ลงเหมืองร้างไหมเนี่ย
แค่ก้าวเดินก็ผิดแล้วอ้าว
เขาว่าจะไปรางรถไฟร้างอะระวังระวังหุยซ้ายขวาหน้าหลังมีแต่ monster นั่นเลยอะแต่หันหน้าไปทางไหนก็เจอแต่พวก monster มันเยอะเกินไปปะเนี่ย
มากันใหญ่ละอ้อหมูบอกแล้วมีวิธีเดียวกด ESC แล้วออกเกม
โอ้โห creeper 3 ตัว
ระวังอ้อหมูเยอะอ้าวเรียบร้อย
โอ้ย แถมด้วย skeleton ด้วยนี่ถ้าไม่มีชุดเกราะคงตายไปนานแล้ว
อ้อโชคดีจุง
เฮ้ยยะเฮ้ยยะอุ้ยไอ้เจ้าพวกนี้นี่ชอบตามมาอยู่เรื่อยเลยเฮ้ยยะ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 โอเคเพียนเรียบร้อยละ
ทำไมเวอร์ชัน 1.18.1 มันอันตรายขนาดนี้ล่ะเนี่ย
ระวังหลังให้เขาด้วยนะเดี๋ยวเขาทำโล่กันไปแทโลมาละถ้ายังชั่วหน่อยถ้ามีโล่อ่ะค่อยปลอดโปร่งใจหน่อย
โอ้เยอะเยอะมาโอ้โห
creeper อุ้ย โอ้ยว่าจะเก็บเลือดไว้นะเนี่ย
หันหลังแป๊บเดียวมันลงมาอีกแล้ว
เลือดนี่ลดพวบๆตลอดเลยอ่ะ <laughs> ต้องรีบขึ้นไปข้างบนซะแล้ววันหลังค่อยมาฟาร์มเพชรที่หลังเหอะแถวนี้ไม่ค่อยปลอดภัยแล้วว่าเราอาจจะไม่รอดก็ได้นะ
อุ้ยทางไหนก็ไม่น่าไปนะอ้อมดูดิมันเยอะเกิน
เอาสักทาง โอ้ยเซโลงังมากเลยเหรอตอนนี้เราหลงทางนะเนี่ยแถวนี้เราก็เดินมาแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวจะไปทางนู้นกันต่อเนาะ
พอเป็น 1.18.1 เนี่ยม็อกเกิดเยอะมากเลยอะ
ใช่ monster เกิดเยอะมากเลยอะ
แล้วเดี๋ยวพี่เคนชอบนะดูดิ diamond มันอย่างเยอะเลยเต็มพื้นเลยอะ
แต่ว่า diamond พวกแร่มันเยอะดีนะดูดิ redstone เจออีกแล้วอ่ะเขาว่ามันเดินง่ายนะไม่ต้องเจอลาวาเยอะไม่งั้นก็ต้องหลบลาวากันตลอดอ่ะเฮ้ยมาอีกแล้วแต่ว่าเพื่อนเยอะ
โอ้โห ใครเชิญเนี่ย
โอ้ยังไม่เจอแมงมุมมะเนี่ย
เชิญตัวเองมาแต่ไกลเลย
โอ้ยใครเรียกเนี่ยโห creeper อีกแล้วโอ้พี่เคนยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะสู้กับ monster ก็หมดเวลาแล้วอ่ะ
น่าดิ
อุ้ยตอกไปตอกไปเดี๋ยวเขาช่วย
นี่ยังดีนะเนี่ยที่เจอเป็นซอมบี้ซะส่วนใหญ่อะถ้าเจอเป็น Enderman ละตายเลย
โอ้ redstone redstone อุ้ยเอาไปทำฟาร์มไหมนะเนี่ยเอาละเก็บไว้เก็บไว้มันจะเป็นจะต้องใช้เยอะนะเนี่ยโอ้ยดีของดีทั้งนั้นเลยอ่ะ
ลงมาทีรวยนะ
ให้พี่เคนมาขุดต่อเลยนะเอ้ยเดี๋ยวเขาจัดการ monster ให้
โอเคได้เลยรับทราบ
โอ้ย อะไรมันถึงได้เยอะอย่างนี้เอาละเรียบร้อยละขุดต่อขุดต่อโอ้พี่เคนทำเป็นเพชรก็ดีดีแต่ว่าเพชรเราก็เจอไปบ้างแล้วเนาะแต่ว่าเราอยากได้เยอะกว่านี้อีกหน่อยอ่ะอ๋อไปทางไหนเนี่ยมืดตื้อเลยอ่ะ
โอเคนี่มันยังจิ๊บจิ๊บจะเอาเยอะๆ
ทางนู้นดีกว่าไปเร็วไปสำรวจตรงอื่นต่ออ๋อนี่ไงนี่ไงโอ้นี่นี่
โอ้ยไม่รู้ด้วยเหรอ
มีทางไปต่อแต่ว่าแมงมุมเยอะหน่อยเนาะ
โอ้โหอ้อมลงหมองไม่ดีดิเยอะแยะเลย
โอ้ แมงมุม
ต้องใช้คำว่าเยอะแยะแล้ว
เราจะไปรางรถไฟเก่าดีปะ
ได้เลยแต่รางรถไฟเก่าไปตรงทางเที่ยวลงมาดีตรงนั้นขึ้นง่ายจะตายอ้อมช่วยพี่เคนด้วยแมงมุมมาเต็มเลยโอ้ยอะไรเนี่ยมาตั้งหลายตัวมากันทำไมเนี่ยน้อยนะโอ้โห
มันต่อแถวเป็นขบวนมาเลยอ่ะเฮ้ย
นู่นไง
อะไรม่วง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 เอ้ยเจอแล้วพี่เคน
ไปดูดิไปดูดิฮะของจริงว่ะ
แร่ amethyst โอ้ย เราเจอ amethyst แล้ว
โอ้โชคดีจุง
เฮ้ยเจอเพชรอีกต่างหากอ่ะเห็นเปล่า
หาอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ตรงนี้ก็มีเพชรโอ้ยโชคดีต่อออกมาก่อนเลย
โอ้โห โชคร้ายอย่างเดียวแล้วม็อบเยอะเกิน
<laughs> monster เยอะเกินโอ้พี่เคนนี่เราไปเก็บบล็อก amethyst ไว้ก่อนไหมเผื่อทำกล้องส่องทางไกลอ่ะแบบทำกระจกทึบดำอ่ะ
หาได้เลย ไหนๆลงมาแล้วนะก็เอาไปไว้ตกแต่งบ้านในอนาคตของเราได้ดีมาก
ก็ดีนะเพราะว่าถ้ำ amethyst น่ะค่อนข้างจะแบบว่าเจอยากขึ้นแล้วนะแต่ก็ยังแบบว่ามีให้เจออยู่นะมันก็ไม่ถึงกับว่าหาไม่เจอเลยนะเนี่ยมันก็ยังมีอยู่เยอะแยะเนี่ยเราจะตอกไปเป็นบางอันเนาะอันที่แบบว่ามันน่าจะออกดอกเนี่ยเรากะว่าจะยังไม่ตอกนะนี่ดอกใหญ่ๆเนี่ยเราได้ละได้ชิ้นส่วนของ amethyst มาละ
เย้ลัคกี้
บางอันก็กลับไปตกแต่งที่บ้านเนาะเก็บสะสมไว้ก่อนเป็นคอลเลกชันนะโอ้แต่เสียงมันน่ะดูดิกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเสียงมันเหมือนแบบว่าเสียงแก้วเลยเนาะแก้วจระไนอ่ะดูดิ
มันพอพิงไม่เหมือนของจริงเลยอ้ำดูข้างนอกดิ
<laughs> เหมือนคนมาเคาะแก้วเล่นน่ะหรือว่าเคาะคริสตัลเล่นน่ะเสียงมันไพเราะเพราะพริ้งมากเลยอ่ะเดี๋ยวทำอันนี้ก่อนเลยนะกล้องส่องทางไกลนะ ไทยมาแล้วพี่เคนกล้องส่องทางไกลเหมือนเดิมเลยเราได้ของมาแล้ว
เป็นไงมั่ง
เหลือทำกระจกดำทึบนะเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะยังไม่จำเป็นจะต้องใช้ตอนนี้นะโอ้นั่นไงเห็นชัดแจ๋วเลย <laughs> ยิ่งสายตาสั้นๆอยู่ในนั้นยิ่งเห็นชัดเลยอะ
อุ้ยสยองจุงอ้อมเราไปลงดันเจี้ยนกันดีกว่า
เฮ้ยบล็อก amethyst พอแล้วใช่เปล่า
พอแล้วพอแล้ววันหลังเรามาอีกก็ได้อยู่ตรงนี้เอง
จดพิกัดไปเลยนะพี่เคนอ่ะเฮ้ย creeper ระวังระวังโอ้ creeper แบบมันชอบมาไม่ทันได้ตั้งตัวเลยอ่ะ
มาทำไม
เขาบอกว่า creeper เนี่ยมันโหดร้ายมากเลยนะมันชอบมาเงียบๆแล้วมันก็มาแบบสตาร์ตตรงเราแล้วมันก็บึ้ม <laughs> ตัวอื่นอ่ะมันยังพอแบบยิงมาจากไกลใช่ป่ะหรือว่าพวกซอมบี้มันยังร้องมาแต่ไกลเรายังพอได้ยินเสียงมันอยู่นะอ้าว Enderman อยากมีเรื่องเหรอมองหน้าตอนไหนเนี่ย
ระวังนะอ้อมระวังอ๋อมันติดหัว
มองหน้าอยากมีเรื่อง <laughs> ใช่พอดีเลยถ้าไม่ติดก็คงจะแบบว่าลำบากนะเนี่ย
ตรงนี้มันติดหัวดูดิ โอ้ชั้น2บล็อกพอดีเลยโชคดีจัง
นี่ถ้ามันไม่ติดแต่พี่เคนเขาอาจตายได้เลยนะ
ฮ่าดีอุ้ยสุดหยองจัง
เขาว่าเราไปลงเหมืองร้างกันเถอะแถวนี้ไม่น่าจะมีอะไรปะ
ก่อนที่ของจะหายหมดตัวนะ
เอ้ยยังไม่หมดดิโหเราอุตส่าห์เก็บของไว้ในกล่องบ้างแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เคนมีโกโบรี่ตั้งหลายกองแน่ทั้งหมดบอกนะ
จะหมดแล้วแหละเดี๋ยวต้องขอพี่เคนนะเพิ่มเติมนะ
ไอ้จี
<laughs> ขอกินแบ่งกันกินมั่ง
นั่นกินหรือซดอะอ้อม
<laughs> โอ้ก็ดูเลือดเขาดิมันอยากจะลดตลอดเวลาเลยอะ <laughs> เจอ monster ทีมันก็ลดทีอะอ๋อ creeper อีกแล้วอุ้ย
โอ้โหย
ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยอะสู้กับ creeper ก็หมดเวลาแล้วอะ
นี่ขนาดเรามีท็อตอยู่บ้างนะเนี่ยดูดิมันยังเกิดรัวๆเลยอะ
<laughs> มีปลา tropical fish ด้วยอะลึกๆแบบเนี้ย <laughs> น่ารักเนาะเฮ้ยพี่เคนนี่ไงเหมืองรถไฟราง
เย้เชียว
อ๋อดูดิเหมืองรถไฟรางโอ้โหมาจากไหนอีกเนี่ยโอ้ย
มาแล้วมาแล้ว อ๋อแคนจิจิโอ้
ระวังระวัง
โห
อุ้ย
อุ้ยมาจากไหนอะไปเถอะ
เฮ้ย เห็นเปล่ามันชอบมาเงียบๆอ่ะ
จะตายแล้ว
อ๋อมันมาเงียบๆเลยมันก็มาชาร์จตรงเราแล้วมันระเบิดบึ้มตรงเรานี่แหละ
โอ้โห โดนระยะประชิดเลยนึกว่าตายแล้วเมื่อกี้
ระยะเผาขนเลยนะน่ะ
ไม่มีที่ให้หลบเลยเมื่อกี้
<laughs> ถ้าลงไปก็ตกลาวานะโอ้ redstone ไหนๆก็ไหนแล้วขุดไปไหนก็แล้วกันนะโอ้วันนี้เราต้องการของในกล่องต้องการสมบัติในเหมืองร้าง
แมงมุมด้วย
เผื่อว่าจะมีแอปเปิลทองให้เราได้เก็บนะแล้วก็พวกเมล็ดฟักทองใช่ไหมเอ้ยมาทางนี้ดีกว่าพี่เกมมันมีบล็อกทองอยู่แถวนี้
โอ้มีทางลงด้วยเหรอ
ใช่เราต้องการพวกแบบว่าแร่ทองเนี่ยนะ
อือหือข้างในท่าทางจะลึกอีกนะเนี่ย
มาพี่เคมาขุดทองเลยเราต้องการทองเยอะๆเนี่ยอยู่แถวนี้เยอะแยะเลยขุดไปก่อนเลย
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวหน้าที่ขุดทองอ่ะจะให้พี่เคนขุดนะเนี่ยอยู่แถวเนี้ยเต็มเลยพี่เคนมาขุดเลยนะ
แต่อ้อมสังเกตป่ะเรามีแร่ตั้งเยอะทำไมเราไม่ค่อยเห็นโคเลยอ่ะ
น่าดีโคมันหายไปไหนหมดเนี่ย
โอ้ยทอดพี่เคนก็เริ่มแหว่งแล้วเนี่ย
<laughs> มันก็จะหมดอยู่แล้วนะเนี่ยประหยัดประหยัดไว้ก่อนก็แล้วกันเยแมงมุมเต็มเลยอ่ะอย่าลืมเก็บเยแมงมุมไปด้วยนะเยแมงมุมเนี่ยเอามีประโยชน์
อุ้ยนู่น ข้างหน้า
โอ้เพชรโอ้แม่เจ้า
โอ้โหสุดยอด
แถวนี้มันมีเพชรด้วยนะเนี่ยมันมีลาวากับ redstone อ่ะโอ้โหมีหลายเม็ดเหมือนกันนะเนี่ยไปไปมาๆเนี่ยได้20
อยู่แทงตาแล้วเนี่ย
เม็ดแล้วนะสำหรับเพชรของเราเนี่ยแถวนี้มันต้องมีพวกแบบว่ากรง spawn ของแมงมุมดิแต่ยังว่ายังไม่เจอนะเดินไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันยังไม่เจอกล่องสมบัติเลยอ่ะ
และจริงออกมาดีดี
โอ้ยไปท้ามาทำไมเนี่ย
ไม่เห็นมีใครมาต้อนรับเลยเหงาจุง
มาทางนี้ทางนี้อ๋อไปทางนี้ดีกว่าเนาะจะไปทางไหนดีเนี่ย
กลับถูกไหมเนี่ย <laughs> โอ้
มาอีกแล้ว skeleton
ระวังระวังระวัง
ไอ้เจ้าขี้กั้ง
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอ้ยได้จริงลงมาดินี่ลงมาเลยตีนะตีนะ
เย้ จัดเลย
ฟันเผาขนเลย <laughs> ไปทางอื่นกันดีกว่าพี่เคนทางนี้ทางนี้อ๋อ creeper
อุ้ยมีรูด้วยอ่ะ
อ๋อมันเป็นห้องว่างๆเหรอนึกว่าจะมีกล่องเอาไว้ให้อ่ะ
เฮ้ยแต่ฝั่งนู้นก็มีห้องนะ
เหรอ
มันจะมีอะไรไหมอ่ะ
ลองไปดูปะเรายังไม่เจอพวกกล่องสมบัติอะไรเลยอ่ะปกติมันจะมีกรง spawn ใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบมีกล่องสมบัติอะไรอย่างเงี้ย
อาจี อ้าวนี่แมงมุมพิษแมงมุมพิษมาจากไหนเนี่ย
ไหนนะพี่
โอ้สะอึกสะอึกสะอึก
เฮ้ยเดี๋ยวไปหาต้นทางก่อน
ฮ่าอ้อมทางนี้
ทางนี้มีอะไรหรออ๋อนี่ตัน
นี่กรงสปาวกรงสปาวอยู่รูนี้
ไหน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 อยู่แถวไหน
ทางซ้ายอ่ะ
ทางซ้ายอ่ะเดี๋ยวไปดูดิ
ทางนู้น
โอ้ นี่ทางนี้จริงๆด้วยอ่ะโอ้
โอ้โหไม่ได้มันมาจากไหนตั้งเยอะ
มันอยู่แถวนี้นี่เอง
โอ้ติดพิษฟรีเลยเกือบตายเนี่ย
เดี๋ยวปักทอดก่อนนะโอ้ใยแมงมุมเต็มเลยอ่ะเก็บใยไปให้หมดเลย
สุดยอด
เส้นได้อย่างเยอะเลยอ่ะโอ้ โอ้มาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวปักทอดก่อนนะปักทอดทิ้งไว้ก่อนแล้วก็จดพิกัดไว้เนาะ
เรียบร้อยได้แล้วอีกหน่อยมาทำฟาร์มแมงมุมกันเนาะ
เอ้ยอีกหน่อยก็จะมีใยแมงมุมใช้อย่างไม่จำกัดแล้ว
ยอด
ไปก่อนไปก่อนจดพิกัดไว้แล้วก็ไปก่อน
เฮ้ยอ้อมพี่เคนว่าเรากลับกันดีกว่านี่ของเริ่มเยอะแล้วเสียวอ่ะ
โอ้ยอยากได้เพชรอีกอ่ะมันจะมีเพชรอีกไหมอ่ะ
พอแล้วโลภมากลาภหายรู้จักเปล่า
เฮ้ย คิดดูดิถ้ามี fortune ก็คงจะได้เยอะกว่านี้อีกเยอะนะเนี่ย
เฮ้ยดูข้างหน้าดิปลาหมึกสวยจุง
เฮ้ยเห็นจนชินแล้วปลาหมึกเรืองแสงเนี่ย <laughs> ถ้ากินแล้วมันเรืองแสงอะดีถึงจะแบบว่าน่าสนใจนะ
น่ากลัว
แล้วก็พวกโกเบอรี่ถ้ากินแล้วเรืองแสงได้ก็จะดีเลยนะเฮ้ยไอ้นี่ทางนี้พี่เคนไปข้างบนดีกว่าเปล่าข้างบนข้างบนปะจะได้ขึ้นข้างบนกันสักทีเนาะเฮ้ยนี่ไงเจอกล่องสมบัติแล้ว
รอด้วย
กะว่าเดี๋ยวคราวหน้านะคะเราจะขึ้นไปบนพื้นดินแล้วล่ะโอ้
เป็นไงบ้างของเก่งมาก
เฮ้ยแอปเปิลทองหัวตั้งลูกหนึ่งนะเฮ้ย
โอ้มาจากไหนมาจากไหน
อะไรเรามาทำไมเนี่ย
นี่แน่นี่แน่
เฮ้ยพี่เคนรางรถไฟพวกนี้เก็บไปได้นะมีประโยชน์นะ
โอเคได้เลยเผื่อทำฟาร์มอัตโนมัติเนาะ
ใช่เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
สุดยอด
เนี่ย power rail อ่ะพี่เคนเก็บไปเลย
ไปกลับบ้านกันดีกว่าไม่ไหวแล้ว
ขุดบล็อกทองมาให้ด้วยเนี่ยมีแร่ทองอยู่ตรงเนี้ยขุดทองไปด้วยนะโอเคเดี๋ยวคราวหน้านะคะกะว่าจะขึ้นไปบนพื้นดินนะคะแล้วก็ไปสำรวจที่อื่นต่อเนาะเพราะว่าเราน่าจะสำรวจถ้ำที่เนี่ยนานแล้วแหละอยู่มาตั้ง2 part แล้วใช่ไหมแล้ววันหลังนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาฟาร์ม diamond กันทีหลังเนาะปึ๊บเราต้องขึ้นไปข้างบนมาแล้วล่ะอยู่ข้างล่างนานแล้ว
รอพี่เคนด้วยอุ้ยขางก็สูงเหลือเกิน
น่าตามมาเลยได้ของเยอะล่ะ
เอียงแล้วเอียงแล้ว
เราได้ของที่เราต้องการแล้วไปข้างบนก่อนนี้
เฮ้ยแล้วปลามันว่ายสวนเรามาทำไม <laughs> มันตันทางอ่ะ
<laughs> อ่ะตันทางเหรอโอ้
มันลงมากระแทกพี่เคนทีเกือบร่วงเนี่ย
เอามากินเลยพี่เคน
มาแล้วชเวฟเพราะว่ามันมีลิฟต์ส่วนตัว
เป็นไงถึงเปล่ามา
ถึงเลยสวัสดิภา
เอาของเก็บลงกล่องไว้เลยนะ
พ
เดี๋ยวเรานะคะจะค่อยๆเก็บของนะคะ แล้วก็ทยอยขนของขึ้นไปข้างบนพื้นดินเนาะ
วันนี้เราก็ได้ diamond มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เอาล่ะ มาทำชุดเกราะเพชรกันเลยดีกว่า ได้แค่นี้ก็ยังดีนะวันหลังค่อยมาหาเพิ่มกันละกัน ตอนนี้ต้องขอมีเกราะเพชรกันแล้ว ไหนๆมันก็มีของมาให้แล้วนะคะ มีของก็ต้องใช้ดิ นี่ไง ใส่เข้าไป ใส่ให้คุ้มค่ากับที่เราหาของมาได้เนาะ แล้วก็ที่เหลือก็เก็บไว้ก่อนนะ เอาล่ะ ได้ของมาน่าจะพอแหละ
ว้าสุดยอด
อ๋อเชฟพี่เคนวันนี้เราต้องพักก่อนแล้วเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะ เราจะมา Survivor 1.18 กันต่อเนาะ ถ้าชอบ 1.18 แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจแบบเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปละบายจ้า
บ๊ายบาย